لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
เรากลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงที่สองของคุณอาลีนะคะบังอาลีและคุณฟาติมะห์นะคะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าทั้งสองท่านเป็นสามีภรรยานะคะที่อัลเลาะห์ทรงเปิดใจนะคะให้กับทั้งคู่ซึ่งก็ต้องชูโกต่อพระองค์นะคะว่าหายากค่ะนะคะครอบครัวที่มีความสมานฉันท์นะคะบางคนที่ดิฉันเคยสัมภาษณ์มาก็จะมีลักษณะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นก่อนแล้วก็จะมีความอึดอัดคับข้องใจทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตามกันมาจะเลิกกันไหมจะ ประคับประคองชีวิตคู่กันได้ต่อไปไหมนะคะไม่ค่อยได้มีบ่อยครั้งนักที่ พร้อมใจกันมาเป็น มุสลิมทั้งคู่แบบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเราทรงโปรดครอบครัวนี้มากๆเลยเมื่อสักครู่นี้คุณพิมยดาเล่าให้เราฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบมุสลิมเพราะว่าเคยไปเห็นเวลาเขาขายเนื้อในตลาดอะไรก็อาจจะเหมือนกับ เราเราไม่เราไม่ชอบทานเนื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นมุสลิมปั๊บเนี่ยไม่ทานเนื้อก็ไม่ได้ละ เพราะเราหมูเราก็ไม่กินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไก่ก็ต้องกินฮาลาล
ใช่ค่ะ
นะต้องมาเรียนรู้ใหม่ใช่ไหมคะปกติมุสลิมเขาใครก็ไม่รู้ก็จะคิดว่าเราเนี่ยกินไก่ก็ได้ไก่
ครับ
ใช่
ที่ไหนก็กินได้แต่จริงๆแล้วบอกว่าไม่ใช่ เราต้องทานไก่ที่เชือดโดย
กล่าวพระนามครับ
มุสลิมใช่ไหมคะต้องเชือดโดยมุสลิม
ค่ะ มุสลิม
วันเป็นมุสลิมมาเกือบจะปีละนะคะเกือบจะปีละมีนาห้าเก้าก็จะครบปี อิดอัฎฮาที่ผ่านมาไปออกอิดที่ไหนคะ
ที่อยุธยานะคะ
อยุธยาทำไมไปไกลจัง
ก็มีพี่ที่ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
เขาพาไปเที่ยวบ้านเขาอะไรเงี้ยครับไปให้
อ๋อไปเห็นวัฒนธรรมของคนอยุธยาสนุกไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม ก็สนุก
สนุกค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นชุมชนที่ใหญ่มาก
อืมได้เห็นการเชือดวัวเลย
เห็นค่ะ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเลาะทนดูได้ไหม
ดูไม่ได้แต่ก็ต้องหลบไป <laughs> เห็น
อ่าหลบไป
แต่ก็ต้องดู
แต่ก็ต้องดูนะ
แต่ต้อง
<chuckles>
คะ
ดูอืม
ใช่ครับ
บางก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูหน่อยนะอะไรเงี้ยมันเป็น
อืม
เป็นวัฒนธรรมของเขาเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็ต้องดูให้ได้เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญของอิสลาม
ใช่
ค่ะ
นบีอิบรอฮีมยังกล้าจะเชือดลูกอ่ะใช่ไหมบางต้องศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็
ครับ ครับ
ต้องมีความศรัทธา
ครับ
ต้องมีความศรัทธาถึงจะสามารถยืนดูเหตุการณ์ต่างๆนานาเหล่านี้ได้ดิฉันเองตอนสมัยเป็นมุสลิมใหม่ๆก็เหมือนกันเลยค่ะผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสงสารอะไรเงี้ยแต่พอสักพักหนึ่งเราเรารู้ที่มาที่ไปเราจะได้เรียนรู้ว่าอิสลามเชือดสัตว์เนี่ยไม่ได้เชือดด้วยไม่ได้เชือดด้วยความโหดร้ายใช่ไหมคือคนนอกมองเหมือนมองมาเหมือนโหดนะ
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราเมตตาเขาเราเราจะทานเนื้อเขาแต่เราต้องการจะส่งให้เขาเนี่ยขึ้นสวรรค์
ครับ
ค่ะ
คือมีมีมีวิทยาปัญญาที่ซ่อนอยู่ ออกอีดที่อยุธยา
ค่ะ
ได้เห็นได้ทานเนื้อตกลงทุกทุกวันนี้ได้ทานเนื้อไหมคะ
ค่ะ ก็ได้ทานค่ะ
ค่ะ
จากที่ไม่เคยทานก็ต้องทานเพราะว่ามันมาถึงจุดนี้แล้วก็ต้อง
ถึงจุดนี้แล้วเนาะ
ทาน
ค่ะ
ก็
ได้ไหม
ทานได้ค่ะ
ได้นะ
ทานได้
ค่ะเนื้อเนื้อของการเชือดอัตหาในวันอิดหาเนี่ยนะคะเนื้อกุรบาตเนี่ยเป็นเนื้อที่มีบารักัต
ค่ะ
ครับ
นะต้องมีความเชื่อตรงนั้นมีความหอมหวานนะคะมีบารักัตบางอาลีเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของของการออกอีดทั้งอีดินฟิตรีถือบวชเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างเล่าการถือบวชให้ฟังนิดนึง
การถือบวชสามวันแรกสามวันแรกโอ้โหอึดอัด
ไหวไหม
อึดอัดมากเลยครับเป็นคนกินจุด้วยผม
อืม อืม
อึดอัดมากอื้อหือ
รอดไหม ครึ่งวันหรือเต็มวัน
เต็มวันเลยครับเอาให้ได้เลยครับ
เต็มวัน เอาให้ได้นะ
ครับผม
ค่ะแล้วปกติเป็นคนทานเก่งด้วยแล้วต้องมาอดแล้วยังไงอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ผมทำจนได้ครับ
เอาทรมานไหม
ก็
เอาเอาเรื่องอยู่
ทรมานมากเอาเรื่องอยู่ครับสามวันแรก
<laughs> สามวันแรกแล้วพอต่อต่อมาโอเคเหรอเข้าที่เหรอ
ครับผม เข้าที่ครับ
อืม
ได้ละหมาดได้
อืม
เวลาหิวอาบน้ำละหมาด
อืม
คิดใครกินอะไรเดินหนีแบบ
อืมต้องฝึกตัวเอง
ครับผม
ค่ะ
อัลเลาะห์ไม่ให้ไม่ให้หิว
อืม
อัลเลาะห์ให้อิ่มตลอดในเวลาที่ถืออด
อืม ค่ะ
ครับ
คุณปฏิมาล่ะคะเป็นไงบ้าง
ตอนแรกก็ทรมานอยู่นะแต่ว่าพอพอก็ต้องหลบเวลาพอหนูทำอยู่กับ
อืม
เห็นคนสังคมเยอะในโรงพยาบาล
เห็นคนสังคมเยอะๆค่ะ
อืม
เห็นเขากินกันเยอะ
เวลาจัดเบรกจัดอะไรให้เจ้าหน้าที่เวลาเขามาลงใช่ค่ะ
อืมเราต้องอยู่กับของกินตลอดเลย
ใช่
จัดเบรกจัดข้าวกลางวันใช่ค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงอาหารว่างนู่นนี่นั่น
ก็ต้องหลบหลีกมั่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องทำว่าเราก็นึกเห็นอัลเลาะห์องค์เดียว
อืม อ่ะเราทดสอบ
อัลเลาะห์ทดสอบว่าเราอะจะต้องทำให้ได้
อืม อืม
แต่ก็ทำได้นะคะทำได้แต่ว่าจะจะมาชดเชยวันหลังช่วงเราปีรอบเดือน
อืม ช่วงมีรอบเดือน
ใช่ค่ะ
การถือบวชเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับมุสลิมใหม่มากนะเพราะเป็นสิ่งที่ยืนยันอย่างเดียวว่าเรากลัวพระเจ้าจริงๆ
ครับ ครับ
คุณจะแอบไปกินไม่มีใครเห็นคุณก็ทำได้
ใช่
ใช่ปะคุณจะแอบไปหลังตู้หลังมุมไหนคุณแอบกินอ่ะใครก็ไม่เห็นคุณ
ครับ ครับ
แต่ที่คุณไม่แอบคุณไม่กินเพราะว่าอะไรเพราะคุณเชื่อว่าอัลลอฮ์เห็น
เรา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยสุดยอดของความศรัทธาละ
ครับ
นะคะทำไมอัลลอฮ์ต้องให้เราถือบวชด้วยคะคุณอาลี
ให้เราถือบวชให้รู้ว่าคนที่ไม่มีกิน
อืม
คนที่เขา
หิว
หิวโหย
อืม
คนที่เขาด้อยกว่าเราที่เขาไม่มีกินเขาทุกข์ทรมานขนาดไหนงดการเสพอะไรหลายๆอย่างงดการดื่มงดการกิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือเราให้รู้แล้วว่าการที่ไม่มีกินทรมานขนาดไหนที่คนที่เขาอยู่แบบทะเลทรายยากจนครับว่าทรมานขนาดไหน
อืม อืม ยากจนอืม ค่ะ
แล้วลองมาเปรียบเทียบดูถ้าเป็นเราเราจะอยู่ได้ไหมเขาก็เหมือนหิวเหมือนกันกับเราที่ที่เขาไม่มีนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่คือสิ่งที่อิสลามพยายามสอนเรา
ครับผม
นะคะและยังจะมีเรื่องอื่นๆอีกการบริจาคซะกาตอีก
ครับ
ใช่ไหมนะเรื่องของครอบครัวเรื่องของอะไรต่างๆนานารวมถึงสูงสุดของความศรัทธาก็คือสักวันหนึ่งอินชาอัลลอฮ์
ครับ
เราจะได้ไปทำฮัจญ์
ครับอินชาอัลลอฮ์
อยากไปไหม
อยากไป
อยากครับ
อยากไปเนาะ
ค่ะ
มุสลิมต้องมีความอยากไป ต้องมีเนียต
ครับ
ต้องมีเนียตที่อยากจะไปแล้วขอดุอา
ครับ
วันหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะทรงประทานโอกาส เชิญเราไปเป็นแขกของพระองค์ แต่ถ้าคนไม่มีเนียต
ครับ
เห็นแล้วก็โอ๊ยไม่อยากไปเฉยๆ เหนื่อย ลำบาก ฟังเขาเล่ามาก็กลัว
ครับ
อันเนี้ย อันนี้มีคนสอนมา มีคนสอนต่อๆกันมา อัลลอฮ์ก็จะไม่เรียกหรอก
ค่ะ
ครับ
เพราะไม่มีเนียตจะไป นะคะ ต้องมีเจตนาตั้งมั่น
ค่ะ
นะ แล้วไปเนี่ยอย่ารอให้แก่ค่อยไป
ครับ
ไปตอนที่เรายังมีกำลังวังชา จะได้ทำอิบาดะห์ได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณจะรู้สึกปลื้ม แล้วถ้าวันหนึ่งได้ไปอินชาอัลลอฮ์ ขอให้นึกถึงวันนี้ที่เราคุยกัน
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
นะขอดุอานะขอดุอาให้นะคะ
ค่ะรอค่ะ
อินชาอัลลอฮ์นะคะ เป็นสุดยอดปรารถนาของคนที่ เป็นมุสลิม ผู้ศรัทธา ไม่ว่าจะมุสลิมเดิมหรือมุสลิมใหม่ก็แล้วแต่นะคะ นั่นคือขอโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้ไปทำฮัจญ์ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าต้องมีเนียตนะคะ ต้องขอดุอา และดุอาของมุสลิมใหม่เนี่ยเป็นดุอาที่มุสตะยับ
ค่ะ
เนาะ เป็นดุอาที่มุสตะยับ
ครับผม
ทั้งสองท่านนะคะ ใช้เวลาศึกษา ตีซะประมาณ นานไหมคะ กว่าจะเป็นมุสลิม กว่าที่จะกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์
ตอนแรกเลยฝึกการกินก่อนอยู่ประมาณสัก
ใช่ค่ะ
อืม
ฝึกการกินหลีกเลี่ยงเรื่องการกินที่ศีลข้อห้าม
ครับ
ฝึกยังไงการกิน
ดูของฮาลาล
ก็
อืม
กินแต่ของฮาลาลอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
เลยครับดูที่ มี
สัญลักษณ์ตราฮาลาล
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืมไปดูในห้างเงี้ยเหรอคะหรือว่าไปดูในตลาดเวลาขายของ
ใช่ครับ ดูในตลาดดูในเซเว่นดูในอะไรมั่งปุ๊บก็จะแกะดูเลยแล้วเราก็กินอันนั้น
ค่ะอ๋อ อ๋อ ค่ะ
จากเคยกินอาหารตามสั่งตามร้านอาหารทั่วไปก็ไม่กินแล้วจะกิน
อืม อืม
พวก มาม่ากึ่งสำเร็จแต่ก็ต้องมีฮาลาลอีก
อืม
ครับก็ต้อง
เดี๋ยวก็จะมียี่ห้อของเขา มีจายา มีอะไรเงี้ย ที่ปากช่องมีไหม
ครับผม
มีค่ะ
ยี่ห้อลิสอีอะไรพวกเนี้ย
ใน ตอนนี้มีทางเข้ามัสยิดเขาเปิดเป็น
อ๋อ มีร้านค้าขาย
ครับเป็นครับ
ค่ะ
เขาเป็นตัวแทนด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยง่ายหน่อย
ง่ายหน่อย
ตอนนั้นเข้าเซเว่นจะมีแค่โคคา
ใช่ๆ
ครับก็กินแต่โคคาไป
เดี๋ยวนี้โคคาก็หายากละ
ครับ
เนาะ ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ได้ ได้พยายามที่จะพาตัวเข้าไปใกล้ชิดกับสังคมมุสลิมย้ายบ้านเลยใช่ไหม
ครับ
ย้ายบ้านจากบ้านเดิมที่อยู่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ ย้ายออกไปเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ย เอ่อ อยู่ใกล้กับมัสยิด
ครับผม
ที่ที่แถวปากช่อง
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นของปากี
ครับผม ใช่ครับ
ใช่มัสยิดปากีสถานใช่ไหมคะ
ปลากินใช่
ครับ
ค่ะ นั้นเคยไป เคยไปละหมาดอยู่ บรรยากาศมุสลิมที่ปากช่องที่โคราชเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นพี่เป็นพี่น้องที่ดีครับดีทุกคนเลยพี่น้องมุสลิมที่ปากช่อง
อืม ค่ะ
อย่างผมอยากจะรู้ได้ ความรู้เพิ่มเติมคนแถวนั้นเขาก็จะสอน
อืม
พวกม้าพวกโต๊ะพวกอะไรเขาก็จะบอก
อืม
บอกทางผู้หญิงแต่พวกมุสลิมพวกผู้ชายเขาก็จะบอกอันไหนที่ผมไม่เข้าใจเขาก็จะสอน
อืม ค่ะ
ครับอันไหนสิ่งที่ดีก็ ก็ ทำในสิ่งที่ดีอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ได้นะอะไรเงี้ยครับสิ่งสิ่งไหนที่ผมไม่เข้าใจก็มีอาจารย์หลายๆท่านที่สอนบอกมาอะไรเงี้ยครับเราก็ฟังผมก็เก็บ
ค่ะ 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 ค่ะ
เก็บรวบรวมข้อข้อมูลเก็บไว้เยอะๆความดีที่เขาท่านสอนมา
อืม อืม ค่ะ
เก็บไว้แล้วก็ผมก็จะมาสอนทางแฟนต่อแฟนได้ทางนู้นมาก็มาสอนทางผมต่อสลับกัน
อืม อืม ถ่ายทอดกันไป ถ่ายทอดกันมาเวลาละหมาดคุณก็เป็นผู้นำ
ใช่ครับอยู่ ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็คุณฟาติมาก็เป็นผู้
ใช่
ครับ
ตาม ละ ละหมาดคนเดียวทำได้ใช่ไหมคะ
ก็พอทำได้ค่ะพอได้
พอได้พอได้เนาะ
ครับ
หัวใจสำคัญก็คือฟาติฮะห์ เห็นบอกว่าจดฟาติฮะห์ให้ภรรยาหัดท่อง
ใช่ครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาได้อยู่แต่อักขระยัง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 ออกไม่ค่อยคล่องแล้วได้สุเราะห์กาฟิลูนแล้วก็สุเราะห์
ได้ละ อืม ค่ะ อืม
กูฮูมันลอฮูอะฮัดอะไรครับ
อืมกุลฮุวัลลอฮ์ค่ะ
ใช่ครับเขาก็ได้
นะคะ อืม
ผมก็พยายามจะให้เขาได้เพราะเขาไม่รู้หนังสือผมต้อง
ค่ะ ค่ะ
เขาพอ
ค่อยๆสอน
ต้องค่อยๆสอนเอาผมจะเอาให้ได้ในหนทางของอัลเลาะห์สิ่งไหนที่อัลเลาะห์สอนมาท่านนบีสอนมายังไงผมจะทำให้ได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เอาให้ถึงที่สุด
ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเรียนกุรอาน เอาง่ายๆก่อน
ค่ะ
ครับ
เอาอลิฟปาตาง่ายๆ หนึ่งตัวอักษร
ครับ
ผลบุญมากมาย สิบความดีนะคะ
ค่ะ
อ่าน ต้อง ต้องขยัน เนียดเป็นนักเรียน เนียดเป็นนักศึกษาตลอดชีวิต
ครับ
นะ การเป็นมุสลิม แล้วเราบอกว่าความรู้เรียนได้ตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ นี่คือมหาลัยชีวิตของเรา ไม่รู้ก็ถาม อุ๊ย เดี๋ยวนี้สื่อเยอะ มีให้เราได้ศึกษาเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะ อยู่ที่เราจะขวนขวายมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
นะคะแล้วก็มีเนียดด้วยใช่ไหมคะ อยากจะให้ลูกสาวได้มาเป็นด้วยมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับผม
คุยกับลูกยังไงบ้าง
ผมก็ พยายามที่ จะบอกเขาเหมือนตอนที่ผมมาเรียนที่สันติชน
ค่ะ
พยายามให้เขารู้ว่าเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง
โน้มน้าว อืม
สิ่งที่ลูกทำอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ตัวอย่างก็มีที่บ้าน
ค่ะ
อย่างดูย่าอย่างดูป้าอย่างดูพี่
อืม ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งก็เล่นการพนันอีกคนหนึ่งก็ติดสุราอีกคนหนึ่งก็อย่างนี้
อืม อืม ค่ะ
ลองมองดูแล้วมองดูสะท้อนพ่อมองดู
ค่ะ ดูพ่อเป็นตัวอย่าง
มองดูพ่อมองดูมะ
อืม ค่ะ
ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
พ่อเลิกเหล้าได้พ่ออันนี้ได้ดูดีว่าพ่อไง
อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้เขายังดีใจโอ้ดีใจจังพ่อเลิกเหล้าได้พ่อหนูเออ
เนอะ เออ <laughs> เก่งเก่ง
ครับอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ก็จะสอนว่าพระเจ้ามีจริงนะ
อืม
เชื่อมั่นในศรัทธาในพระเจ้าก่อนมีหกประการผมก็จะไล่ไปทีละประการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมเอาเชื่อมั่นในศรัทธาในพระเจ้าก่อนแล้วก็ค่อยไล่มาให้เขาเป็นขั้นตอน
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมจะเอาหนังสือศรัทธาใน ในอิสลามให้เขาอ่านก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่มา ที่พ่อหันมารับศาสนาอิสลามเป็นเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นเกี่ยวกับอะไรทำไมพ่อถึงมารับจะให้เขาศึกษาก่อน
ค่ะ ค่ะ ลองเปิดให้เขาดูสื่อต่างๆก็ดีเนาะ อย่างดูคุณนุกสุทธิดา
ครับ
ดูพี่โต พี่ตาล ดูที่เขาเป็นไอดอลของวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ว่า จุดหักเหในชีวิตเขาคืออะไร
ครับ
แล้วทำไมสิ่งที่หลายคนมองว่ายากสำหรับคนบางคนแล้วมันเป็นเรื่องง่าย
ครับ
เนี่ยนะคะ ลองให้เขาดูเป็น เป็น เป็น เป็นไอดอลของวัยรุ่นก็น่าจะได้
ครับ
คุณทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลปากช่องนานา
ครับผม
นะคะที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าต้องดูแลเรื่องอาหารการกินอะไรด้วยใช่ไหมคะ
อาหารใช่ค่ะ
เวลาทานอาหารเราทำกับข้าวไป
ใช่ค่ะ
ห่อไปทานแสดงว่าที่โรงพยาบาลไม่มีขายเหรอคะ
ห่อไปทาน ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
ของของฮาลาลไม่มีเลยนอกจากเซเว่นแล้ว
อ๋อ
ร้านมุสลิมหายากครับ
เรา หายากมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็จะมีที่สุเหร่าที่เดียวเช้า
อ๋อ
มีซอยตอกสุเหร่า
บางทีหนูก็ซื้อมา
ซื้อไปติดไป
ซื้อมาค่ะซื้อติดไปแล้วก็ห่อข้าวอย่างเงี้ย
อืมแล้ว อืมกลับบ้านก็ไปทำกับข้าวทาน
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนเป็น ตอนยังไม่เป็นมุสลิมกับพอเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย บรรยากาศการทำงานเป็นยังไงบ้าง มีเราทดสอบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
มีหลายคำพูดของคนรอบข้างนะคะ
อืม ค่ะ
ว่ามึงมาเป็นมุสลิมแล้วมึงจะกินอะไรก็อดตายเนี่ย
อืม อืม
เขาก็พูดแบบนี้เนาะก็บอกว่าหนูก็เลยไม่พูดอะไรตอบโต้ไปเขาบอกว่าก็คือแบบว่าก็เหมือนก็เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละการทานการอะไรแต่ว่าแค่แยกแยะว่าเขาไม่ให้ทานหมู
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขาก็ให้กินของที่มีฮาลาลแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ คือขนมปังเราก็ทานได้ผลไม้เราก็ทานได้ใช่ไหม
ก็โดน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเลือกแยกออกมา
นมกล่องนม นมนมกล่องนึงขนมปังอันนึงหนูก็ทานได้อะไรเงี้ยก็บอกเขา
อืมค่ะ อืม
ตอนนี้ก็โดนหลายๆเรื่องแต่ก็คือต้องต้องทนเอานะ
อืม ต้องอดทน
อดทนมากที่สุด
คืออาจจะมอง เขาจะมองเราด้วยสายตา หนึ่ง เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
สองอาจจะดูแคลนว่า
ครับ
เป็นไปทำไม
ค่ะ
ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหม ยุ่งยากอิสลาม
ตอน
ใช่ครับ
ตอนที่หนูไปรับอิสลามมา
อืม ค่ะ
แรกๆหนูก็ยังไม่กล้าคุมฮิญาบเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็หนูก็ว่าหนูก็ไม่กล้าคุมก็เลยไปถามหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายที่หนูทำอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าตอนนี้หนู
เป็นมุสลิมแล้วนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนศาสนานะเป็นมุสลิมแล้วหนูขออนุญาตคุมฮิญาบได้ไหม
ค่ะ อืม
หัวหน้าบอกก็ไม่เห็นผิดอะไรนี่ก็คุมได้คุมเลยไม่เป็นไรหรอกเขาก็บอกอย่างนี้หนูก็เลย
เออ เหรอ อ๋อ
กล้าคุมมาทำงาน
อ๋อ อัลฮัมดุลิลละห์
พอคุมมาทำงานวันแรกเพื่อนถามว่าเอ้าทำไมพี่ไปคุมผ้าอันนี้ล่ะจากเมื่อก่อนไม่เคยคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
อ๋อพี่ไปรับอิสลามมา
อืม
เอ้าพี่นึกยังไงอ่ะแฟนพี่เป็นอิสลามเหรอหรือตัวพี่เป็นถึงมาคุมอะไรเขาก็จะถาม
อืม อืม อืมอืม
บอกเปล่าเราก็เป็นพุทธทั้งคู่นี่แหละ
อืม
เป็นเพราะอะไรถึงได้ไปคุมเพราะความศรัทธาของเราไง
อืม อืม
ความศรัทธาของพระเจ้า
อืม
ศรัทธาพระเจ้าพระเจ้ามีองค์เดียวก็เลยว่าอย่างนี้เขาก็ถามถามเหมือนเหมือนดาราเลย
อืม อืม <laughs> เนอะ
เช้ามาที่คลุมผ้ายับไปทำงานค่ะจะตอบทุกคำถามทุกคนที่ถามมาค่ะ
อืม ค่ะมีแต่คนถามเรากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยมีแต่คนสนใจ
ใช่ค่ะก็เกือบประมาณสองอาทิตย์กว่าจะถึงทั่วโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่หกร้อยเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยค่ะ
อืม แล้วมีคนคุมฮิญาบกี่ท่านคะ
มีท่านเดียวมีหนู
ท่านเดียวหนูคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะคนเดียวเลยค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์กล้าหาญเก่งมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
พอเขาถามนู่นนี่นั่นตอบคำถามสองอาทิตย์ผ่านไปเริ่มซาไม่มีอะไรใช่ไหมผู้บริหารไม่ได้มีอะไรขัดแย้งใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลปากช่องนานาที่ให้โอกาสสำหรับมุสลิมะได้ปฏิบัติศาสนกิจการคลุมฮิญาบทำไมต้องคลุมคะอัลเลาะห์บอกว่าไงคะ
ค่ะ การชัยตอน
อืมป้องกันชัยฏอนปกปิด
ค่ะ ป้องกันชัยตอนใช่ปกปิดใบหน้าอวัยวะ
อวัยวะพึงสงวนของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เห็นแต่ใบหน้ากับขาขาข้อมือ
แล้วปกติชุดทำงานเป็นยังไงคะ
ชุดทำงานก็จะเป็นแบบฟอร์ม
แขนยาวหรือแขนสั้น
แขนแค่นี้ค่ะแขนสั้น
แล้วหนูทำยังไงหนูก็ต้องเอาไปปลอกแขน
หนูก็ ใช่ค่ะปลอกแขนใส่ทีก็ใส่เสื้อแขนยาวทับไป
อืม อืมแล้วแล้วอย่างแล้วอย่างผู้ที่เราต้องมาคอยรับบริการจากเราล่ะนอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วเนี่ยมีลูกค้ามีคนไข้มีอะไรมาถามเราไหม
แล้วก็คลุมยาวไป มีค่ะ
อืม
เวลาเข้ามาประชุมเขาก็จะถามว่าเอ้าเมื่อก่อนไม่เห็นคลุมผ้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เป็นอิสลามเหรอบอกค่ะเพิ่งเป็นใหม่อิสลามใหม่ค่ะ
อืม
อ๋อดีใจด้วยนะดีใจด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ไม่กล้าถามอะไรเรามากเพราะเวลาเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
อืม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  อืม ถ้าถ้าคุณฟาติมายังไม่แต่งงานเนี่ยคุณจะต้องโดนคำถามว่าแต่งงานแล้วเหรอ
ครับ
ถ้ายังไม่แต่งนะจะต้อง
อืม
ใช่หนู
โดนคำถามนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะหนูเคยโดนคำถามว่าเอ้าที่เขาคลุมผ้าที่เห็นเหลือแต่ลูกตานั่นคืออะไร
อ่า เออเออเออ เออ
หนูก็บอกว่าก็เป็นมุสลิมที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่หนูก็ยังตอบไม่ถูกเนาะตอนแรกๆ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะก็บอกว่าแล้วทำไมเขาต้องคลุมเหรอที่เขาเห็นแต่ลูกตาก็เลยบอกว่าเป็นเพราะเขามีครอบครัวมั้งอะไรอย่างเงี้ยตอบเขายังไม่ถูกครั้งแรกนะคะครั้งแรก
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ คือส่วนใหญ่คนก็จะมองว่าการที่ผู้หญิงคลุมศีรษะอย่างที่เราเป็นมุสลิมคลุมฮิญาบเนี่ยคนไม่เข้าใจก็จะมองว่าอ๋อแต่งงานหรือไม่ก็ไปทำฮัจญ์มาพอกลับจากฮัจญ์มาถึงจะมาคลุมคน
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะเข้าใจแบบนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆอัลเลาะห์กำหนดให้ผู้หญิงที่พอเป็นสาว
ไม่ใช่ ค่ะ
เข้าวาเกนบาเล็กใช่ไหมพอมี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 รอบเดือนคือเริ่มเป็นสาวเนี่ยจะต้องคลุมฮิญาบคือถ้าไม่คลุมเนี่ยมีความผิดละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะมีความผิดละ
ครับ
นะคะเหมือนผู้ชายก็ต้องละหมาดเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม
ครับ
ค่ะ
ต้องละหมาดแต่ละคนอายุไม่เท่ากันแต่ละคนวุฒิภาวะหรือว่าด้านด้านร่างกายเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อันนั้นไม่ได้กำหนดเป็นอายุตายตัวอยู่ที่ความพร้อมของร่างกายสัญญาณบอกความเป็นหนุ่มเป็นสาวผู้หญิงก็จะต้องรู้จักปกปิดเนื้อตัวร่างกายของตัวเอง
ค่ะ
รู้สึกดีใช่ไหมคะ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์บางล่ะคะเวลาเห็นผู้หญิงมุสลิมมุสลิมมะคลุมฮิญาบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ผมว่าดีนะครับ
อืม
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นอะไรล่ะ
สิ่งที่ล่อแหลมของสายตา
สิ่งที่ล่อแหลมสายตากับผู้ชายครับผม
ยั่วยุผู้ชายอืม
ไม่ได้แบบเปรี้ยวเหมือนผู้หญิงทุกวันนี้ที่เห็นเห็น
อืม ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเราไม่ใช่แบบเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจเราครับผมเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งเส้นผมยังมองไม่เห็นเลย
อืม
เราไม่รู้ว่าร่างกายเขาเป็นยังไงเรา
อืม
เราอ่านเขาไม่ได้ว่าง่ายๆครับ
อืมค่ะ
ไม่เหมือนคนทั่วไป
ผู้ชายจะรู้สึกเกรงใจไหม
เกรงใจครับเกรงใจมากให้เกียรติมากเลยครับ
เกรงใจให้เกียรติ อืม ค่ะ
ผู้หญิงที่คุมฮิญาบแล้วก็
อืม
แต่งชุดแบบนี้
อืม
ให้เกียรติมากแม้แต่เดินข้างๆชิดๆยังไม่อยากจะเดิน
ให้เกียรตินะ อืม อืมอืม
ผ่านเลย
ไม่ได้รังเกียจนะ
ไม่ได้รังเกียจครับก็คือให้เกียรติเขาครับผม
แต่ให้เกียรติ โอเค <laughs> นะคะ เพราะว่าเป็นแบบฟอร์ม เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงออกแบบมาให้สำหรับผู้หญิงที่ศรัทธาในพระองค์
ค่ะ
นะต้องแต่งตัวเนื้อตัวปกปิด
ครับ
คำถามสำคัญน่ะนะคะ อยู่ที่การครองเรือน เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะ จุดประสงค์เนียดนะคะ เจตนาของการมาเป็นมุสลิมเนี่ย อย่างคุณฟาติมาเนี่ย เห็นข้อดีของการที่อัลเลาะห์ไม่ให้ผู้ชายดื่มเหล้า เพราะเมื่อกี้เราเล่ากันไปถึงเคยโดนสามีทำร้ายอะไรต่างๆนานาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พอเรามาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย ยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ดีมาก
เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เขาเปลี่ยนไปมากจาก ค คนที่อารมณ์ร้อนก็กลายเป็นคนอารมณ์เย็นลง
อืม อืม
จิตใจก็ดีขึ้น
ค่ะ
จะ จะพูดจาอะไรเขาก็ไม่พูดแรงเหมือนเมื่อก่อนน่ะค่ะ
ค่ะ
จะกินอะไร จะอยู่ยังไง จากเมื่อก่อนก็ไม่เคยทำให้เลยเขาก็ทำให้
อืม เฮ้ย ทำกับข้าวด้วยเหรอโอ้โฮ
ค่ะ ทำกับข้าว
ใช่ครับ
น่ารักจังเลย
เห็นเราทำงาน
เหรอ
จะเข้ากะไม่ตรงกันน่ะค่ะเขาก็จะทำงานบ้าน
อ๋อ
เก็บกวาดบ้าน
ค่ะ
ถูบ้านเนี่ยจากเมื่อก่อนก็ไม่เคยเห็นหน้าเลย
โอ้โฮ
เลิกงานมา <chuckles>
เหรอ
ค่ะ เขาจะอยู่ที่บ้านเพื่อนเลยค่ะ
โอ้โฮ
จะตามหาตัวยากค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์
หนูก็ต้องเหนื่อยมา ต้องมาซักผ้า อะไรเงี้ย อันนี้เขาก็ต้องซักผ้าเองช่วย
เออ เหรอ
อะไรงี้ค่ะตากผ้า จากที่เรา สิ่งที่เราต้อง เคยเหนื่อย ๆ อะ แบบ
ค่ะ
เบาไปเลย จากที่เขาไม่เคยทำเขาก็ต้องทำ
โอ้เหมือนคุณได้สามีใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
นะ
ใช่ครับ
โอ้ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ อะไรเปลี่ยนคุณขนาดนั้น คุณอาลี เนี่ยที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
ครับมัน
อะไรที่เปลี่ยนคุณได้ขนาดนั้น
มันถึงเวลาแล้วครับมันหมดเวลาสนุกแล้วครับ
อืม
มันมันหมดเวลาสนุกที่เราต้องเราต้องอยู่กับความเป็นจริง
อืม
ทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่หลอกลวงทั้งนั้นเลยครับมันหลอกลวงตัวเองมาตลอดสักวันหนึ่ง
นี่คือความสุขที่แท้จริงของคุณ
ครับ
คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำความดีกับครอบครัว คุณช่วยภรรยาทำงานบ้าน คุณดูแลเรื่องอาหารการกินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
คุณได้ผลบุญ คุณได้ความดีเยอะมากเลยจากพระองค์
ครับอัล
ค่ะ
นะอัลเลาะห์ทรง
ฮัมดุลิล
ทรงประทานบารักัตให้กับชีวิตคู่เนี่ยลักษณะแบบนี้ค่ะ สมกับที่เนียดไว้ไหม
ครับ
<chuckles>
นะ สมกับที่เนียดไว้ตั้งใจไว้นะ
สะตั้งใจไว้มากเลยค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
ตอนเขาอดเหล้าเนี่ย
ค่ะ
คุณอยู่ตรงนั้นด้วยไหม อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาต้องอดเหล้าอ่ะ
ก็อยู่ด้วยกันทุกวันน่ะค่ะก็ก็
อืมเขา เขาทำยังไง เขามีปฏิกิริยายังไงบ้าง
ก็เฉย ๆ หนูก็แกล้งไปแหย่เขาว่า "บังเป็นไง อยากไหม?" อะไรเงี้ย เคยถาม
เขาหักดิบ เขาหักดิบเลยไหม
ใช่ค่ะ เขาอยากกินไหม อะไร เขาก็บอกเฉย ๆ นะ ก็ไม่มีอะไร เขาก็ว่าอย่างงี้ค่ะ
อืม
ก็เฉย ๆ
อืม
แล้วถามว่า "อยากออกไปหาเพื่อนไหม?" "
เออ
โอ๊ย เบื่อแล้ว" เขาก็จะพูดคำว่า "โอ๊ยเบื่อแล้ว
เหรอ
ไม่อยากจะไปไหน " เขาอยากอยู่อย่างงี้มากกว่า
เออ สูบบุหรี่ด้วยไหมคะ
สูบครับ
สูบด้วย อ่า บุหรี่ก็สูบ
ครับ
เหล้าก็ดื่ม คุณมีวิธีปฏิเสธเพื่อนยังไง
ผมไม่ไปหาเพื่อนเลยเพื่อน
เพื่อนไม่เพื่อนไม่คบเลยเหรอ
ครับเพื่อนโทรมาด่าอีกเอ้ยมาดื่มเหล้ากันเฮ้ยมาที่บ้านหน่อยดิโหอยู่กันเต็มเลยผมก็เดี๋ยวไป แต่ผมไม่เคยไปผมเอาเวลาไปกินเหล้าผมไปสุเหร่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสุเหร่า
ทุกวันนี้กลุ่มนี้ยังคบกันอยู่ไหม
ก็ยังอยู่เขาก็โทรพอรู้ว่าผมมารับอิสลามเขายอมรับผมได้หมดแล้ว
เหรอ
เขาก็ไม่ว่าอะไร
ยัง ไม่ชวนละ
ไม่ชวนแล้ว
ไม่ชวนละ
ครับ
ตัดตัวโจ๊กเกอร์ในกลุ่มไปหนึ่งคนละ
ครับแต่ผมบอกว่า ก็ยังสนุกเหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องเอาตรงนี้มา
อืม อืม
ใส่เข้าไปแล้วถึงจะสนุก
อืม
ผมสามารถพูดสนุกก็ได้เหมือนกัน
อืม คือไม่ต้องมีเหล้าเข้าปากก็สนุกได้
ไม่ต้องใช่ครับผมกินเป๊ปซี่ผมก็พูดสนุกได้ถ้าคุณจะหัวเราะ
เออ เออ
เพื่อนขึ้นเขาใหญ่
เออ
ก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวตามไป
ค่ะ
อืมได้มีเหล้านะ
อืม
คุณก็กินของคุณไปผมก็จะนั่งของผมจะอยากสนุกหันมาหัวเราะผมก็หันมาหัวเราะได้
อืม อืม <laughs> โอเค
ไม่ต้องเป็นเอาตรงนั้นเป็นที่พึ่งที่จะทำให้คนหัวเราะยิ้มแย้ม
อืม อืม
อยากจะให้คนอื่นยิ้ม
ค่ะ
ใจต้องยิ้มด้วย
อืม
จะยิ้มอย่างเดียวไม่ได้ต้องยิ้มออกมาทั้งกายทั้งใจ
ค่ะ โอเค
ครับ
สิ่งที่ผ่านมาคุณอาลีบอกว่านั่นคือสิ่งเป็นเหมือนเป็นภาพลวงตา
ใช่ครับ
กับอดีตที่ผ่านมาของเรานับวันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่นับหนึ่งใหม่
ครับผม ครับ
มีนาห้าเก้าจะครบหนึ่งปี นะคะขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าและขอดุอาให้กับครอบครัวของทั้งสองท่านนะคะดุอาทุกๆอย่างที่ปรารถนาขออัลเลาะห์ทรงโปรดตอบรับในทุกๆดุอานะคะขอให้ชีวิตครอบครัวมีบารอกัตขอให้ได้มีลูกเป็นซ่อทองคล้องใจขอให้ลูกสาวได้มีโอกาสรับอิสลามรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของบางอาลีด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งมีริสกีดีพร้อมขอให้ได้มีโอกาสไปทำฮัจญ์นะคะขอให้การงานอาชีพมั่นคงก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลารายการพร้อมๆกันสุดท้ายบางอาลีนิดเดียวสั้นๆหนึ่งนาทีให้กำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาศาสนาค่ะ
ครับผม ผมก็ ให้กำลังใจนะครับศึกษาศาสนาอิสลาม ศึกษาไปเถอะครับอัลเลาะห์ ไม่ได้สอนให้คนที่ไม่เป็นคนดีอัลเลาะห์สอนให้เป็นคนดีหมด ศึกษาไว้เผื่อสอนลูกสอนหลาน ติดตัวไปจนตายครับผม จะบอกรักใครสักคนหนึ่ง บอกได้แค่ว่าเราบอกว่ารักอัลเลาะห์พระองค์เดียว ทำไมเราจะบอกไม่ได้ ก็ อยากให้เพื่อนๆศึกษากันดูนะครับ ผมก็มีเท่านี้ครับ
ค่ะนะคะ
บอกรักอัลเลาะห์มากๆครับผม
ค่ะนะคะบอกรักอัลเลาะห์ด้วยความศรัทธาด้วยหัวใจและก็ด้วยการปฏิบัตินะคะขออัลเลาะห์ทรงโปรดตอบแทนความดีงามแด่ทั้งสองท่านนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการเส้นทางสายใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ต่อๆไปนะคะวันนี้ดิฉันบัดริยะค่ะคุณฟาติมะห์และบังอาลีถือโอกาส
ครับผม ครับผม ครับ
ลาไปเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
ครับผม
لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله.